มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้ว <laughs> มี ใช่เจ้าของร้านเพิ่นน่ะ ใช่เจ้าของร้าน ทางนั้นบ่ จักแหละ เจ้าของร้านเพิ่นอยู่ไสน้อ
พี่อ้ายจะมาพอดี
ไผ ไผ เออ
มาฝากเงินนำลาวได้บ่ มาแล้วมาเอาเครื่อง
มาเบิ่ง
มีแต่ชั้นเดียว
อ๋อ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมาเบิ่งอีกซะ
สรุปแล้วพี่น้อง
สรุปแล้ว เฮาก็บ่มีแนวอันนั้น ถามร้านนั้นดู ร้านเจ๊ลายเด้อ เฮ็ดกระถางปลูกต้นไม้บัดนี้
นี่แหละกระถางปลูกต้นไม้พี่น้อง
เดี๋ยว อ้าว แต่ร้านค่ำคือคนหลายแท้พี่น้อง
ทางส่งก็สิเป็นร้านค้าเลย
ตู้เย็น ก็คือที่เฮาเว้าของขวัญนั่นก็คือตู้เย็นนั่นแหละพี่น้อง ตู้เย็นพี่สาวมันซื้อให้
มาเบิ่งตู้เย็น
มาเบิ่งตู้เย็นอันหน่วยน้อยหรือหน่วยใหญ่
เอาตัวใดแล้วพี่น้อง
ใส่รถไว้จั่งมาใหม่
ของขวัญชิ้นใหญ่
หม้อหุงข้าว เพิ่นสิซื้อของขวัญวันแต่งงานให้ก็คือตู้เย็นนะพี่น้อง
ไว้รถ ไว้นำข่อยก็ไว้ อ่ะ ข่อยสิใส่ตู้เย็นก่อนบัด
ให้เราไล่หาพันให้ลอยลงหน้าลงหลังอีก น้ำเพี้ยนอีก โอ้ย
นะ จังว่าคันเว้าแล้วก็ว่ามีลง
มาเบิ่งตู้เย็นมา
อ๋อ
ไปส่งไส
หม่องเคยซื้อที่นอนนำน่ะ ร้านลาวก็สิส่งให้อยู่บ่
อยู่บ่อนใดล่ะ เออ คนนำมองไปส่งอยู่
อ๋อ
ส่งอยู่ละ
ขับไปบังคับเลย
เอาของบ้านกันลูกจังหน่อย
เออบอนเก่าหั่นแหละ
ไปเถอะนะ
บ่งซื้อที่นอนนำหั้นเด้เราไปส่ง
แล้วหูจักกี่ดอก
จักอยู่ดอกเบาเสิร์ชเราจักอยู่
อืม แม่น
อืม
ให้เราไปส่งให้
มีแบบใดแหน่เนี่ย
มีแต่บอกเลยโทรขอรถ
โดย
ทางไอ้เพ้ยสิไปส่งตัวนี้
โดย
เอาหน่อยใหญ่แล้วหน่อยๆล่ะ
ราคาแนวใด
บ้านยังน้ำมงหน่อยบ่แล้วน้ำมงใหญ่
บ้านนามุงภาควนาบ่อไปแล้วก็แม่นโลด ภาควนาบ่อไป
เดี๋ยว
เออ
นี่ในกีตาร์นั่นจ้ะ
ซื้อให้เขาน่าจักโต เท่าใดราคาแนวใดก็
ตัวน่ะ2,000ได้ละ อันนี้นะหน่วยหนึ่งละหมื่นอันนี้หน่วยหนึ่ง8,800
อ๋อ
เวลาจะเอาตัวไหน
เอาโต เอาโตราคาลดกว่านี้แหน่
แล้วตัวนี้ก็แม่นมาเอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวตาเอ๋ย ไปส่งให้พุ่น5,600
อ๋อ
แล้วก็เขียนเลขโทรให้ไอ้เผยให้เราไปส่งบัดน้ำมงหน่อยแล้วน้ำมงใหญ่
โดย
ถ้าอยากเบิ่งมันมีสีให้เลือก
มันมีแต่สีปอนกับสีทะเลหมดเท่านั้นนะบ่เลือกกันยายมีแต่บอกสีมาแล้วเขาดึงออกให้โลด
อ๋อ
ง่าย
ถ้าแบบนี้ได้ค่ะ
ตัวนั้นก็จะมีสีปอนสีทะเลหมดเท่านั้น
อืม
ก็ได้แบบ
ตัวนั้น5,500ตัวนั้น5,700 5,600ก็เอาตัวใหญ่
โดย
เขาไปหอนเฮือนปูลางคนเขาบ่ไปเด้
โดยโดย
เขาบ่ไปบ่อนอื่นเขาบ่เลือกเขาบ่เลือกกันแล้ว
โดย เอาสีหยังสองมีสองสีหั้นแหละ
มันมีสองสีของข่อย
เอาตัวใหญ่นะ
เอาตัวใหญ่นั่นรถนี่แหละ
เออ ตัวใหญ่
เจ้าก็เขียนเลขโทรใส่หันให้พอคุยไปส่งให้จักหน่อยเรามาแต่ส่งหัน มาแต่ ส่งเลขให้เขาแล้วก็ไปส่งให้
สีหยังก่อน
โดย
สีปอน
สีปอนกับสีทะเล
สีปอนรถคนบุรีหั่นนะ
เอาสีหยังเดี๋ยวแต่
เอาสีหยังก็ได้
มันบ่
สี
เป็นหยังดอกสีนั่นสีนี้ มีแต่ว่ามันดีแล้วก็เอา
แม่น
5,600จ่ายเงินให้แล้วก็เขียนเลขโทรให้แม่
โดย
โทรใส่ที่แม่ มันน้ำมงน้อย เอามาเขียนนี่ละ
เบอร์โทร
เขียนแล้วมาจะเสียภาษีไม่ใช่เราเมื่อ เอาเขียนนะ
เบอร์โทรเฮาเลย
5,500มาส่งให้บ้านวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่10 เดือน 2 ปี 2565บ้านนามงฝากนาบอไปแล้วก็ส่งให้
โดย
ตัวใหญ่เห็นแล้วมันจึงสบาย5,600บ้านเนี่ยเราก็ไปส่งตู้แช่เขาทางบ้านเขา ตอนแรกเราไปส่ง
เขียนเบอร์โทรเฮาอะนะ
เอาว่ามาบังโทรมา มาบัง
020
020
99
99
62
62
39
39
05
05 2468 ไปหอดอันบ้านนั้นนำบ่เขาก็โทรหาออกมารับเอาเด้อถ้าเราบ่จักเงินก็ต้องไปขี่รถออกมาหา
โดย โดย
เราหูจักอยู่แล้วเนาะส่งที่นอนลงบ่เฮิง
ส่ง น้องเคยอันนั้น
อืม
มันก็คนบ้านนาบ่มันก็ เอาอีน้อยก็ถือเบอร์แม่เมื่อบัด
โดย
เบอร์พ่อเคยบัด 0 0 0 0 2
5,700
จ่ายเงินให้บัด
ลดให้เท่าใดก็
ลดบ่ได้
5,000เท่าใดตัวใหญ่
ได้แต่5,600
อ๋อ5,600
บ้านนาบ่น้อย เพิ่นเอาไปส่งให้
5,600พี่น้องตู้เย็นของห้าง
5,600
มาจ่ายเงิน
จ่ายไปสี่
จ่ายไปสี่เงินอยู่ไม่ใช่
คิดว่ามันหลายมันบ่ได้หลายนะมีแต่ใบร้อย
ถือไปก่อน
เอาแล้วเดี๋ยวอันโอนไปแล้วเงินน่ะ
สอง
เดือนอันเดือน
สี่
มันจะได้ล้านก็จะได้
มีแต่ใบร้อยนะจ๊ะ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก
ค่าธรรมเนียมมันให้ค่ากินน้ำ
6,000เท่าไรก็
5,600
เงินหน่อย100มันบอก
ร้อยนะ1,000
1,000 สอง
มันบ่เบาได้นะมันบ่ยาวใครก็จะเสียไป
สาม สี่ ห้า หก ก็ออกมา7,000บอก
ไปกิน
แม่น
ก็ได้1,000
เหลืออยู่ เหลืออยู่1,400
นับเบิ่งได้ ที่จริงเขาต้องหักออกเลยเนาะ
หนึ่งสอง
เอากลับคืน400
สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
400
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเคนะ
โดย
สาวหน่วยเฮ้ยจะได้บ่มันน้ำบ่น้อย ให้เออให้เออ เด่นเลยช่วง เมื่อก่อนนี่แหละได้
โดย
รุ่นใหญ่เราจะเอานะรุ่นใหญ่ ตีก้อนกันซื้อแบบง่ายๆนี่ดอก ไปส่ง
เอาสีหยังเอาสีบัวบ่
สีบัวบ่มีแล้วมันเป็นสี
ฮะ
เออสีทะเล
ก้อนกับสีทะเล
เอาสีทะเลบ่เอาบ่
เออซีทะเลนะ
เออสีทะเลอันเด้อ
สีก้อนกับมีสีทะเล เงินยังไปก่อนแล้ว
ได้พี่น้อง ก็
ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
ซื้อเรียบร้อยได้เช็คเงินมาแล้ว
ของขวัญ
ของขวัญวันแต่งงานย้อนหลังจั่งใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
พี่สาวทางสวีเดนเดี๋ยวอยู่กับทางปลูกต้นไม้นี่ หือ
ได้แต่ฟังสีขาว หน่อยขวดนี่
อืม นี่เขาจะตัวนี้เลย
10,000ตัวนี้
10 ฟัน
ก็เอาลายแล้วก็ไล่เป็นโลให้ไล่ส่ง
อื จะอันจากไรส่ง
12อันบ่คืออะไรแล้วเราบ่เข้าใจนำนะบ่จักนำเรา
ที่ช่องอันจังไร
12ออกมาเขาจะได้กระถางปลูกต้นไม้อีกพี่น้องเอ้ย
นี่นะ10,000จักอันค่ะ
เอาก็เอาเป็นครู
สี่ครั้งพอแล้ว
อืม
ซื้อกระถางใหม่
เรียบร้อยพี่น้อง
ซื้อกระถางใหม่ไปนำ
หมดไปเยอะมากเลยวันนี้
40,000จัดไปพี่น้องตามคำขอ
ปลูกต้นไม้
จัดไป40,000
ข้าวเจ๊บ่เห็นย่างไปนะ
แม่นแม่กีตาร์แบบไหน ดีใจนำเนาะ
เขาจะไปซื้ออยู่ไส
จักจะขายได้
ว่า
กลับแล้วเด้อพี่น้อง
กลับแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เบิดไปหลายเติบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้อง นั่นแหละ ไปพ้อกัน อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
นี่แบบนี้บ่เฮาเอา
อืม
แบบนี้
สีแบบนี้ละ
มันบ่มีสีเนาะ
บ่มี แต่ว่า
แบบง่ายๆนะ18,000